เออเฮียมึงไม่ต้องไปนั่งนอน
โอเค
พร้อม
รอหนึ่งนัดแล้วหันมา
ไอ้ดูรถมาบางหลังเลยอ้น
ครับ
พร้อมเอาจริง
รถมารถมาเก็บป่ารถมา
กันรถนะ
เดี๋ยว คันหนึ่ง กันรถด้านนู้นด้วย
แดดมาเว้ย
โบกเขาที่โบกเขาที่โบกเข้ามาเลยโบกมาเลย ทำให้เขาดีๆบอกเขาดีๆ
ไม่ต้องกลัวบ้านสส
ด่าแม่เอา
งานก้าวอีก ถนนหลวงด้วย
เดินเลยครับกันรถก่อน มอไซค์คันนึงครับ โลก กันเลยกันแท็กซี่ขอแท็กซี่ไว้ก่อนขอรถป้าไว้ก่อนมา
พร้อม ข้างหลังเห็นไหมเน็ตไม่เห็นนะ ไอเน็ตเห็นไหมข้างหลังอะ
รถ
เทปเดินฮะ
4 3 2
เทพอได้อยู่ เดี๋ยวเพตัวนี้ก่อนนะเพตัวนี้ก่อนนะ
เอานิ้วออกนะ
นี่ออก เอาไปเพเอ้ย